เงินทองต้องวางแผน podcast ให้ความรู้ทางการเงินส่วนบุคคลเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ กับเกตพิชยาพัฒน์ที่ปรึกษาทางการเงิน เอ เอฟ พี ที
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เงินทองต้องวางแผน อี พี ที่ ยี่สิบแปด ค่ะ คุณอยู่กับเกตพิชยาพัฒน์ที่ปรึกษาทางการเงิน เอ เอฟ พี ที ค่ะ วันนี้นะคะ เกดก็นำอีกบทความหนึ่งใน Medium มาฝากค่ะ บทความนี้มีชื่อว่า fifteen Mini Things That Can Instantly Make You Less Likeable นะคะ ก็คือ สิบห้า เรื่องเล็กๆ ที่อาจทำให้คนอื่นหันหนีไปจากคุณค่ะ บทความนี้เขียนโดยคุณจอห์นโรนะคะ พิมพ์ในวารสาร My Cafe ค่ะ ก็คือว่าพฤติกรรมประจำวันของเราอะนะคะ ที่บางครั้งเราก็ทำไปแบบรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามนะคะ หรือบางครั้งเนี่ยเราเห็นคนอื่นทำแล้วเราก็ไม่ชอบ แต่บางทีเราก็เผลอที่จะทำแบบนั้นนะคะ บางอย่างมันก็ไม่ใช่ไม่ใช่นิสัยที่เป็นเรื่องใหญ่อะไรอะค่ะ ก็ไม่ถึงขนาดที่ที่จะทำให้เราไม่มีเพื่อนคบหาหรือว่าใช้ชีวิตไม่ได้นะคะ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยเกร็ดเล็กๆน้อยๆเหล่านี้เนี่ย ถ้าเราทำลงไปแล้วมันอาจจะทำไปไปสะดุดหรือไปติดใจคนอื่นทำให้เขารู้สึกดีกับเราน้อยลงอะค่ะ มันก็อาจจะมีผลในในระยะยาวต่อๆไปนะคะ เหมือนกับแปลกใจไหมคะว่าบางครั้งเราไปสัมภาษณ์งาน แล้วการสัมภาษณ์งานนั้นก็ดูว่ามันน่าจะไปได้ด้วยดีทั้งๆที่โปรไฟล์เราเนี่ยมันก็ดูจะเข้ากับองค์กร แล้วคนสัมภาษณ์เขาก็ดูดูสนทนาแล้วสนใจเราดีอะค่ะ แต่พอกลับออกมาแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าเขาปฏิเสธไม่รับเราเข้าทำงานนะคะ หรือว่าเอ่อการคบหาเพื่อนฝูงกลุ่มนั้นกลุ่มนี้อะค่ะ เอ๊ะ บางทีทำไมอยู่ดีๆเขาเขานัดกันโดยที่ไม่ชวนเรา ทำไมบางครั้งเราก็ถูกเฟดออกจากกลุ่มเพื่อนออกไป โดยที่เราก็ไม่รู้ตัวว่า เอ๊ะ เราทำอะไรลงไปนะคะ ก็ลองมาสำรวจกันดูค่ะว่า สิบห้า เรื่องเล็กๆที่อาจจะทำให้ เอ่อ ไปทำให้คนอื่นเขาไม่ชอบเรานะคะ ถ้า ถ้าเราจะปรับปรุงหรือระมัดระวังได้ ก็ ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ การกลับออกมาโดยที่ไม่ลาค่ะ มันสำคัญมากนะคะ ที่บางครั้งเราถูกเชิญเข้าไปร่วมงานที่ไหนหรืออะไรก็ตามเนี่ย มันก็จะมี มี มีคนสำคัญอยู่ เช่นผู้ใหญ่หรือคนที่เขาพาเราเข้าไปอะค่ะ เอ่อ อาจจะเป็นงานเลี้ยงงานมีตติ้งงานอะไรก็ตามเนี่ย เรา เราไปในฐานะเป็นแขกของใครสักคนนึงนะคะ แล้วการที่เราจะกลับออกมาเนี่ย เราก็ควรจะไปบอกเขาสักนิดนึงค่ะ ไม่ว่าจะ ไม่ว่าจะยากขนาดไหนก็ตาม หรือจะฝากบอกหรือยังไงก็ได้ก็ต้องบอกค่ะ คือจะออกจากตรงไหนเนี่ย มันก็ต้องบอกว่า เออ เดี๋ยวไปแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นมารยาทเล็กๆนะคะ การที่อยู่ดีคนนึงหายไปเลยจาก จากวงตรงนั้นนะคะ เราก็ไม่บอกใครเลยนะคะ มารู้อีกทีอ้าวไปแล้วอย่างเงี้ย ทำบ่อยๆมันก็ไม่น่ารักค่ะ ข้อที่สองนะคะ คนที่ช่างวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นนะคะ คือจริงๆแล้วการการสังเกตหรือการ สิ่งรอบข้างกับผู้คนก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าจะมาพูดวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นตลอดเวลา แล้วก็ไม่มีใครชอบอะค่ะ คือถ้าเกิดว่าเขาไม่ถามเนี่ยก็ไม่ไม่ควรจะแบบไปวิจารณ์นะคะ ยิ่งรูปร่างลักษณะอะไรประมาณนี้นะคะ หรืออย่างเช่นว่าเรานั่งอยู่กับเพื่อนคนนึงอย่างเงี้ย แล้วเราก็หันไปมองเห็นผู้หญิงคนนึงแต่งตัวแบบน่ารักน่ารักโนเน่คิคุมาก แล้วเราก็วิจารณ์ว่าเนี่ย ดูคนนี้สิแต่งตัวแบบเนี้ย แบบไม่สมกับวัยเลยดูซิน่ารักเกินไปแล้วอะไรแบบอย่างเงี้ยแล้ว เออแต่แล้วก็ขณะที่เพื่อนตรงหน้าของคุณนะเขาแต่งตัวแบบคนคนนั้นเลยอะค่ะบางทีเนี่ยบางทีเราทำไปโดยไม่รู้ตัวเนาะเราเราอาจจะไม่ได้วิจารณ์คนที่อยู่ตรงหน้าเราแต่เราวิจารณ์คนนู้นคนนี้อย่างเงี้ยแต่เขาก็นั่งอยู่ตรงนั้นแล้วเขาก็มานั่งนึกว่าโหถ้าเกิดลับหลังไปเนี่ยฉันจะโดนว่าไหมหรือเรื่องที่เรากำลังว่าอยู่มันอาจจะไปกระทบเขาอะค่ะก็สรุปว่าการวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นตลอดเวลามันเป็นการสังเกตแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์คนอื่นตลอดเวลาไม่ใช่เรื่องดีอะค่ะ ข้อที่สามนะคะการตอบรับในทุกทุกคำเชิญทั้งที่เราไปไม่ได้ไปร่วมไม่ได้อะค่ะก็คือบางทีเรารู้สึกเกรงใจหรือบางครั้งเราก็ไม่ได้ใส่ใจในคำเชิญนั้นก็เออเออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือแม้กระทั่ง แต่การเชิญงานแต่งงานนะคะหรือว่าการประชุมมีตติ้งต่างๆหรือการเพื่อนเพื่อนชวนทานอาหารนะคะ เราควรให้ความสำคัญกับการนัดหมายทุกนัดนะคะถ้าถ้าเราดูตารางแล้วเราไปไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องหาวิธีปฏิเสธอย่างสุภาพนะคะหรือก็คือแจ้งให้เขาทราบนะคะหลายๆงานบางทีเขาก็ต้องสำรองที่นั่งเนาะมีค่าใช้จ่ายหรือเตรียมการนัดหมายนับเรารวมไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นมีความคาดหวังว่าเราจะไปมีส่วนร่วมทำอะไรบ้างอะค่ะถ้าไปไม่ได้ตั้งแต่แรกรู้ว่าไปไปไม่ได้เนี่ยก็ไม่ควรตอบรับนะคะควรจะหาวิธีบอกเขาหรือปฏิเสธอย่างสุภาพหรือถ้าเกิดว่าเรารับนัดด้วยความที่เราไปได้จริงๆแต่ว่าถึงเวลาแล้วเราไปไม่ได้เนี่ยมันควรจะประเมินได้ล่วงหน้าค่ะอย่างน้อยเนี่ยหนึ่งวันครึ่งวันหรืออะไรก็ตามนะคะแกถือว่าการเลื่อนนัดในระยะเวลากระชั้นชิดถือว่ามันมันไม่สุภาพเอามากๆเลยนะคะเพราะว่า มันก็เสียหายคนอื่นด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยถ้า ถ้านัดแล้วแล้วไปไม่ได้ควรจะมีการแจ้งล่วงหน้านะคะก็คือสรุปว่าเป็นเขาใช้คำว่า fake response to invitation นะคะคือหมายความว่า คือตอบรับไปอย่างนั้นแหละคนที่รับปากไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยวันหลังก็จะไม่มีใครชวนไปไหนนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ เอ่อ fake smile หมายความว่า บางบางครั้งบางคนแบบยิ้มการที่ใบหน้ามีรอยยิ้มตลอดเวลาก็เป็นเรื่องดีอะนะก็คือดูเป็นคนแบบว่าเออยิ้มแย้มแจ่มใสอะไรอย่างเงี้ยแต่บางที เราเรายิ้มโดยเรายิ้มเราตอบรับเรามีส่วนร่วมในที่เราไม่ได้รู้สึกกันจริงๆอะค่ะมันทำให้ มันทำให้เป็นดูเป็นการเฟกอะอย่างเช่น พูดคุยกันในวงสนทนาถ้าเราหัวเราะทุกเรื่องเลยมันก็เกินไปจริงๆเราไม่ได้หัวเราะทุกเรื่องได้ขนาดนั้นแต่ว่ามันแสดงถึงว่าจริงๆเราไม่ได้ฟังอะค่ะ อ่าถ้าเกิดเราเป็นคนที่ปกติเนี่ยแหละแล้วก็เรื่องไหนมันเป็นเรื่องที่แบบเอ่อประทับใจหรือน่าสนใจเราหัวเราะเรายิ้มมันมีส่วนร่วมไปด้วยนะคะหรือการยิ้มให้กับผู้คนยิ้มทักทายอะไรก็ตามเนี่ย มันมันควรจะเป็นอะไรที่มันเกิดจากความจริงใจอะค่ะเป็นอีเวนต์จริงๆเป็นแบบ moment นั้นจริงๆว่า มันเกิดความรู้สึกอยากจะยิ้มขึ้นมาหรืออยากจะหัวเราะขึ้นมาแล้วหัวเราะตามปกตินะคะไม่ใช่แบบ ยิ้มหน้าเดียวตลอดเวลาเลยมันก็มองออกอะค่ะว่าจริงๆแล้วคุณก็ไม่ได้ให้ใครพิเศษเลยนะคะ ข้อที่ห้านะคะการ เรียกชื่อคนผิดออกเสียงผิดนะคะ จำชื่อคนได้เนี่ยเป็นเสน่ห์มากเลยนะคะจำหน้าจำชื่อคนได้แล้วถ้าจำได้แล้วเนี่ย เรียกการออกเสียงเรียกบางบางชื่อมันก็ มันก็คล้ายๆกันนะคะเช่นนิดกับหน่อยอย่างเงี้ยนะคะหรือออกเสียง ไม้เอกไม้โทบางครั้งเราจำแล้วเราจำผิดนะคะก็นี่ถ้ามันจำเป็นความผิดพลาดที่ไม่ค่อยจะมีนานๆครั้งเนี่ยมันก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ว่าถ้าไม่ใส่ใจเลยแล้วเจอกันเจอกัน สองสาม รอบแล้วอะยังเรียกชื่อผิดอยู่เนี่ยมันก็ดูแปลกๆนะคะอ่าหรือแม้กระทั่งการการอ่านชื่อนะคะบางครั้งเรา เราอ่านชื่อบนบน Facebook ของเขาเนี่ยนะคะเราทักทายคุยกันเราอาจจะเรียกชื่อเล่นกันเราไม่รู้ชื่อจริงแต่เราเห็นชื่อจริงเป็นภาษาอังกฤษ แล้วพอเราจะเจอกันบางครั้งเราต้องใช้ชื่อจริงในการเรียกเนี่ยแล้วเราเรียกไม่ถูกเราควรจะควรจะหาทางถามคนรอบข้างหรือหรือถามตัวเขาก็ได้นะคะเรื่องการออกเสียงว่ามันต้องออกเสียงยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้ความสำคัญกับชื่อคนมันสำคัญมากนะคะ คือเราสามารถทำทำเตรียมข้อมูลก่อนได้อะค่ะอ่าแต่ว่าอย่างน้อยนะที่ที่ดูไม่น่าประทับใจมากๆเลยคือเจอกัน สองสาม ครั้งแล้วอะยังออกออกเสียงชื่อเราผิดอยู่เลยอย่างเงี้ยไปเอกไม่โท เสียงสูงเสียงต่ำเนี่ยยังผิดอยู่เลยเนี่ยมันก็มันก็ดูแบบว่าไม่ใส่ใจเกินไปอะค่ะ ข้อที่หกค่ะให้ความสำคัญกับการทักทายเล็กๆน้อยๆค่ะเอ่อหรือจะเรียกว่าเขาใช้ว่า small talk นะคะคือเหมือนกับว่ามันเป็น social skill อย่างหนึ่งซึ่งซึ่งจำเป็นนะคะที่เราจะต้องมีเอาไว้อะค่ะบางครั้งเนี่ยเราไปร่วมงานสักที่หนึ่งหรือว่าเรา เดินสวนกับใคร ในห้างหรือในในหรือนั่งในร้านกาแฟแล้วเจอคนที่ ที่รู้จักอาจจะรู้จักไม่ได้รู้จักแบบแบบว่าใกล้ชิดแต่ว่าเป็นอยู่ในวงวงกันเคยทำงานที่เดียวกันหรือว่าเอ่อเธอทำงานตึกเดียวกันแล้วเขาอยากจะทักทายเราอะนะคะเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันก็น่าจะมีมารยาทนิดๆหน่อยๆนะคะก็เออทักทายสั้นๆสนทนาสั้นๆนะคะ ทักทายบ้างลองสังเกตคนอื่นบ้างนะคะหรือแม้บางครั้งเนี่ยที่แบบ เราเอ่ออยู่ในภาวะอารมณ์แบบมูดดี้อยู่บางวันเราก็ยุ่งเนาะบางวันเราก็ไม่ได้แบบ อยู่ในภาวะที่แบบอยากจะคุยกับใครมากนักอะค่ะแต่ว่า small talk เล็กๆคือ คือเป็นเป็นเสน่ห์เล็กๆอะค่ะที่ที่จะทักทายคนอื่นบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ แม้กระทั่งการทักทายทางทางไลน์เข้ามาหรืออะไรก็ตาม เราสามารถจะบอกได้นะคะว่าวันนี้เรา เรายุ่งมากเราติดธุระอยู่ เดี๋ยวขอคุยกันวันหลังนะคะ วันไหนสะดวกเรานัดกันหรืออะไรประมาณนี้นะคะ ก็ก็ได้แต่ว่าก็คือเราต้องมีการ response กับ กับเอ่อมันเป็น social skill อย่างหนึ่งอะค่ะที่ที่มันจะช่วยเสริมทำให้เราดูเป็นคนน่ารักมากขึ้นน่าคบหามากขึ้นนะคะ ข้อที่เจ็ดค่ะ ก็คือ ignore people in group interactions หมายความว่าการที่บางครั้งเราเราสนทนากันเป็นกลุ่มอยู่นะคะ แล้วมีคนใหม่เข้ามาร่วมกลุ่มเนี่ย มันก็ไม่ควรที่จะแบบถึงขนาดว่ามันเข้าใจว่าการสนทนานั้นมันอาจจะยังต่อเนื่องกันอยู่ แต่เราก็ควรจะหันไปแบบ เอ่อทักทายเขาบ้าง หรือว่า มีการ welcome ต้อนรับเขาบ้างให้เขามีส่วนร่วมบ้าง ก็จะ ignore เหมือนกับเขาไม่มีตัวตนเลย เวลาเขามาจอยกลุ่มการสนทนาเนี่ย มันไม่ใช่ อันนี้ไม่ได้หมายความว่ามาร่วมแล้ว late นะคะ แต่ว่าเรียกว่ามีคนใหม่เข้ามาร่วมกลุ่มก็เป็นการให้เกียรติกันนะคะ อ่า ว่าว่าเออมีคนนี้เข้ามาร่วมด้วย ก็ให้ความสนใจเขาสักนิดนึงนะคะ เขาบอกว่า เอ่อตรงตรงกันข้ามของความไม่ชอบเนี่ยไอ้ความความรัก of the the opposite the opposite of love is isn't hate it's indifference หมายความว่าการที่เราไม่ต้องแสดงออกว่าตรงข้ามคำว่ารักเนี่ยไม่ได้แปลว่าเกลียดนะคะ หมายความว่า มันไม่ต้องตอบสนองคนด้วยความ fever หรือว่าให้ความสนใจมากนักมากเกินไป แต่ก็ไม่ใช่การเพิกเฉยต่อเขาอะค่ะนะคะ ก็ ถ้าสังเกตการเข้าร่วมจอยกลุ่มเคยเคยเป็นแม้ตัวเราก็เป็นนะคะ บางทีเขาสนทนาอะไรกันอยู่แล้วเราสนใจเรื่องนี้เราเข้าไปเนี่ย แต่ไม่มีใครสนใจเราเลยแบบเหมือนเราเป็นฝุ่นเลยอะบางทีมันก็เสีย self เหมือนกันนะก็ไม่ได้อยากให้ใครมาให้ความสำคัญเรามากนะแต่เห็นเห็นตัวตนเราสักนิดหนึ่งก็ยังดีอะนะคะ ข้อที่แปดค่ะ ตัดบทคู่สนทนาบ่อยๆนะคะ ก็คือหมายความว่า เรายังฟังคนอื่นพูดไม่จบเลยอะค่ะ แล้วเราก็ตัดบทแล้วก็ออกความคิดเห็นไปแล้วนะคะ หรือบางครั้งเนี่ยก็ล้มล้างคำพูดของเขาเลยว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกอะไรเงี้ย ก็ มันก็ควรจะฟังให้จบก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ตามเนี่ย ก็ควรจะฟังให้จบก่อน แล้วการฟังก็ไม่ใช่การแซงฟังนะคะ ควรจะฟังอย่างตั้งใจจริงๆ มันอาจจะมีไอเดียดีๆ หรือข้อคิดเห็นดีๆก็ได้นะคะ บางครั้งเนี่ยเราชอบฟังคนด้วยด้วยการที่เรามีเสียงในหัวอยู่มากเกินไปอะค่ะทำให้เราไม่สามารถจะเข้าใจสารที่เขาสื่อออกมาได้นะคะ การฟังไม่จบก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรทำนะคะ แล้วก็ การตัดบทยิ่งยิ่งแล้วใหญ่เลยนะคะ ที่จะไปตัดบทคู่สนทนาก็ถ้าถ้ามันไม่อยู่ในในความเหมาะสมน้อยมากโอกาสน้อยมากค่ะ ที่การตัดบทจะเหมาะสมนะคะ แต่ว่าก็เป็นอะไรที่ไม่ควรทำควรจะเลี่ยงนะคะ ก็ควรให้เขาพูดจบก่อน ส่วนจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยค่อยว่ากันอีกทีนึงนะคะ ข้อที่เก้าค่ะ ให้ความคิดเห็นโดยที่เขายังไม่ได้ถามนะคะ ก็คือว่า ใครเขาพูดอะไรมาเราก็แบบว่ารู้ไปหมดอะค่ะ ยังไม่ทัน ยังไม่ทันฟังให้ดีเลยอะค่ะ เราก็จะแบบว่า เอ้ย นี่ฉันก็เจอเหมือนกัน ฉันก็ไปมาเหมือนกันอย่างเงี้ย บางครั้งก็แบบโชว์เหนือว่าเราแบบเราเหนือกว่า เราเก่งกว่า เรารู้มากกว่าอย่างเงี้ยนะคะ มันก็ ก็ไม่ควรนะคะ หรือแม้บางครั้งก็ไปแนะนำเขาอีกนะคะ โดยที่ว่าบางครั้งเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ถามเลยว่าอยากได้คำแนะนำจากเราไหมนะคะ ข้อที่สิบค่ะ เอ่อ ให้ความสำคัญกับตัวเองเหมือนกับเราเป็นคนพิเศษตลอดเวลานะคะ ก็ถ้าสังเกตเห็นง่ายๆก็คือคนที่พูดแต่เรื่องตัวเองอะค่ะ ไม่ว่าไปอยู่ตรงไหนก็ตาม ก็ ก็ชอบพูดถึงแต่ตัวเอง เล่าเรื่องแต่เรื่องของตัวเองนะคะ ให้ความสำคัญกับตัวเองมากกว่าที่จะสนใจคนอื่นค่ะ ข้อที่สิบเอ็ดค่ะ ใช้คำพูดลบค่ะ คำพูดลบหมายความว่าบางครั้งมันไม่ใช่คำพูดลบที่เป็น เป็นการกล่าวว่าคนอื่นนะคะ แต่ว่าการ การใช้ negative word word หมายความว่า บางคำมัน มันสามารถ ฟังได้ซอฟต์กว่านี้ อย่างเช่นง่ายๆคือเรื่องของการปฏิเสธนะคะ อย่างเช่นมีคนชวนเราไป ร่วมงานที่ไหนสักที่หนึ่ง แล้วเราก็แบบเราฟังในใจแล้วเราก็ไม่ชอบไม่อยากจะไปงานนั้นด้วยตั้งแต่แรกเลย แล้วเราก็ เราไม่รู้หรอกเราว่างหรือเปล่าแต่เราไม่อยากไปอย่างเงี้ยนะคะ การที่ตอบไปทันทีว่าไม่ ไม่ ไม่สนใจหรือไม่อยากไปเนี่ยทันทีเลยเนี่ย บางครั้งคำพวกนี้มัน มันก็แข็งกระด้างเกินไปอะค่ะ อ่า มันก็มีถ้าเป็นคนญี่ปุ่นเขาจะใช้ให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้มากนะคะ อย่างเช่นว่า อืม เดี๋ยวขอดูก่อนนะรายละเอียดงานเป็นยังไงบ้างนะคะ สนทนาต่อไปสักหน่อยนึง อ๋อ งานลักษณะนี้เนี่ย ถ้าเราไปเราคงไม่ได้มีประโยชน์ในการออกความคิดเห็นเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับงานของเรา คิดว่าไม่ ไม่ไปดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย มันก็ฟังดูเบาลงใช่ไหมคะ อ่า หรือจะตอบ จะตอบเป็นคำตอบอะไรก็ได้อะค่ะ แต่ว่า ไม่ควรจะปฏิเสธอะไรทันที ที่มีการเชิญนะคะ ทั้งที่จะปฏิเสธนั่นแหละ แต่ว่ามันก็ควรจะมีคำที่มันซอฟต์ลงนะคะ หรือการให้คำแนะนำให้ความคิดเห็นก็ตามนะคะ การใช้คำมันสำคัญมากเลยนะคะ ที่จะทำให้สื่อสารได้ แล้วก็ไม่ได้ แล้วทำให้อีกฝ่ายหนึ่งยอมรับเราด้วยค่ะ รวมถึงการคำ คำ คำพูดลบๆ ก็อาจจะเป็นคนที่แบบชอบบ่นชอบต่อว่า บางครั้งอย่างที่บอกว่าคำพูดพวกนี้มันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคู่สนทนาโดยตรง แต่คนที่เขาฟังเขา เขาก็รู้สึกว่าไม่อยากจะฟังเราพูด เพราะว่ามีแต่พลังลบออกมานะคะ การใช้คำพูดลบเนี่ยมันก็สื่อได้หลายทางเนาะ ทั้งเรื่องของการตอบสนองต่อการสนทนากับคู่สนทนานะคะ หรือการให้คำแนะนำต่างๆเนี่ยทำให้เขาเปิดใจรับฟัง รวมถึงการพูดในชีวิตประจำวันที่ไม่ทำให้คนอื่นฟังแล้วรู้สึกแบบได้พลังงานลบกลับไปอะค่ะ ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องฝึกนะคะ ก็คือ use negative words นะคะ ข้อที่สิบสองค่ะ ถามคำถามที่ไม่เกี่ยวข้องนะคะกับการสนทนา มันก็แสดงให้เห็นถึงว่ากำลังคุยกันอยู่ สมมติเขาพูดเรื่องอะไรบางอย่างอยู่อะค่ะ แล้วเราก็ไม่ได้ฟังจริงๆ เสร็จแล้วเราก็ตั้งคำถามกลับไป โดยที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องที่กำลังคุยอยู่นะคะ มันก็แสดงว่าคุณก็ไม่ได้ฟังสิ่งที่เขาพูดเช่นกันนะคะ คือถามสวนกลับไปเลยอย่างเงี้ยนะคะ ข้อที่สิบสามนะคะ เอ่อ มองหาคนอื่นในขณะที่นั่งคุยกับอีกคนนึง อันนี้ก็เป็นเป็นกิริยาที่แบบดูไม่ดีเลยนะคะ ที่แบบนั่งคุยกับเรา นั่งคุยกับคนนี้อยู่อะค่ะ แต่ว่าสายตาก็จะไป เราอาจจะรอ เราอาจจะรอใครอยู่จริงๆนั่นแหละนะคะ แต่ว่ามันก็ มันก็ควรจะเก็บอาการนิดนึง หรือจัดการให้ดีกว่านี้ ไม่ใช่แบบสายตาเลิ่กลั่กคอยมองข้ามไปข้างหลังเขาอีกทีนึง มองซ้ายมองขวาอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่ควรทำนะคะ ข้อที่สิบสี่ค่ะ เล่นโทรศัพท์ในระหว่างพูดคุย อันนี้เป็นเรื่องที่แบบ จริงๆมันเป็นมารยาทพื้นฐานไปแล้วนะคะ ที่ ที่ต้องรู้นะคะ เรา เราคุยกับใคร ถ้า ถ้าการคุยครั้งนั้นมันไม่น่าสนใจ เราไม่ได้อยากใช้เวลาตรงนั้นนานๆอ่ะ เราก็หาวิธีให้การสนทนามันสั้นกระชับนะคะ แต่ไม่ใช่ว่า ไม่ปฏิเสธอะไรเลย แล้วก็นั่ง ถ่ายโทรศัพท์ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันก็ดูไม่ดีอะค่ะ ก็ ก็จัดการเป็นเรื่องๆไป ไม่อยากคุยก็ ก็หาทางเลี่ยงออกมานะคะ ไม่ใช่นั่งถ่ายโทรศัพท์ หรือแม้บางครั้งไม่ได้ไม่อยากคุยหรอก แต่ติดเป็นนิสัยติดจะเปิดโทรศัพท์นะคะ เราก็ต้องบอกตัวเองว่า เออ เรามาเพื่อคุยอะไร แล้วคุยแล้วเนี่ย เราใช้เวลามันก็ไม่กี่นาทีหรอกนะคะ ก็ แค่หยุดการใช้โทรศัพท์แค่แป๊บเดียวเองอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้นานมากนักนะคะ ก็ต้องจัดการกับตัวเองตรงนี้ด้วย มันเป็นบุคลิกภาพอย่างหนึ่งที่ ที่ควรต้องระวังด้วยนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ คือ be inconsistent หมายความว่าแบบ มีความไม่มั่นคงอ่ะ อันเนี้ยมันเป็น มันเป็นเรื่องที่แบบมีคนเคยพูด ให้เกดฟังอยู่บ่อยๆ ว่าเออคนนี้เขาแปลกเนาะ เรา เราเจอเขาวันหนึ่งเขาทักทายดีดี friendly มาก ชวนคุยแบบนู่นนี่นั่น ดูสนิทสนม เดินสวนกันอีกรอบนึงเขาไม่ทักเราซะอย่างนั้นแหละ อย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วตัวเขาก็อาจจะมีความไม่แน่นอนทางอารมณ์ในแต่ละวันแหละว่าวันนั้นเขาอาจจะมีเรื่องเครียดมาอะไรก็มาหรืออะไรก็ตามนะคะ ทีนี้เราก็ควรจะรักษาความสม่ำเสมอในการในการมีความปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นด้วยนะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่า เรา แต่ถ้าเกิดเราอยู่ในอยู่ในภาวะที่แบบไม่พร้อมจะเจอคนเลยก็ตามแล้วก็เลี่ยงเลี่ยงเอานะคะ แต่ว่าก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้สักนิดนึงนะ อย่าให้คนอื่นเขามองเราว่า เอ๊ะ วันนี้คนนี้จะมาอารมณ์ไหน วันนี้จะมาแบบ คุยร่าเริง หรือวันนี้จะมาแบบไม่พูดกับใครเลยอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ก็มันอาจจะเป็นนิสัยแปลกๆบางอย่างที่ ที่เราจะต้องแบบว่า ควบคุมเอาไว้กับตัวเองสักนิดนึงนะคะ โดยสรุปแล้วนะคะ เรื่องเหล่านี้สิบห้าข้อมันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่อะค่ะ แต่ว่ามัน มันไม่ถึง คือบางครั้งเราจะสนใจแต่ว่าเราจะหาอะไรที่เป็นการเสริมเสน่ห์ของตัวเอง ทำให้เราเป็นดูเป็นคนดูน่าสนใจน่าคบหานะคะ แล้วก็อยากมีคนมาปฏิสัมพันธ์ด้วย แต่ว่าเราลืมไปว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ย ที่เราไม่ควรทำอ่ะเราไม่ได้จัดการกับมันนะคะเรามองหาแต่เรื่องควรทำเรื่องเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรทำเช่นกันลองสำรวจตัวเองนะคะบางครั้งเราก็รู้แหละว่าไม่ควรทำแต่ว่าวันนั้นมันมูดดี้มันอารมณ์ไม่ดีมันมันคุมตัวเองไม่ได้นะคะก็ตั้งสติกันนิดนึงแล้วก็สำรวจว่าถ้าตัวเองจะเป็นอย่างนั้นก็เบรกไว้นะคะว่าเออเรา บางอย่างคนอื่นเขารู้สึกไม่ประทับใจไปแล้วแล้วเขาก็ไม่ได้พูดออกมาด้วยนะแล้วเราก็ไปแก้ไขอะไรไม่ได้ทำไมอยู่ดีๆเขาถึงเขาถึงห่างออกจากเราไปเขาถึงเมินเมินออกจากเราไปอย่างเงี้ยเราก็จะไม่รู้ไงคะนะคะก็ลองสังเกตดูค่ะหวังว่าคงจะมีประโยชน์บ้างนะคะขอบคุณที่ติดตามฟังกันค่ะแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเงินทองต้องวางแผนค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาด อี พี ใหม่ๆนะคะ ท่านสามารถติดตามในรูปแบบของ podcast ได้ทาง Spotify Podbean Google Podcast Apple Podcast โดย search คำว่าเกตพิชยาพัฒน์เงินทองต้องวางแผนค่ะ ท่านที่ชอบอ่านบทความนะคะ ก็สามารถติดตามได้กันใน Blockdit ค่ะ search คำว่าเงินทองต้องวางแผน แล้วพบกัน อี พี ถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ